เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
กระทรวงสาธารณสุขเริ่มฉีดไฟเซอร์ เก้า สิงหาคมนี้เน้นด่านหน้าขณะเร่งตรวจเชิงรุก ATK แจกยาฟาวิพิราเวียร์รักษาอย่างรวดเร็ว นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยถึงวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคจากประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ขั้นตอนต่อจากนี้จะนำวัคซีนไปฉีดให้กับ สี่ กลุ่มได้แก่ หนึ่ง บุคลากรการแพทย์และสาธารณสุขที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศเป็นเข็มที่ สาม เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันจำนวน เจ็ดแสน โดส สอง ผู้สูงอายุ เจ็ด โรคเรื้อรังอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปและคนท้อง สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปจำนวน หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดส สาม ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยผู้สูงอายุ เจ็ด โรคเรื้อรังอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปและคนท้อง สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปรวมถึงคนไทยที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศที่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์เช่นนักเรียนนักศึกษาเป็นต้นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น โดสและ สี่ ผู้ทำการศึกษาวิจัยโดยการอนุมัติของคณะกรรมการวิจัยจริยธรรมจำนวน ห้าพัน โดสด้านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าด้วยหลักการที่ว่าขณะนี้ในระบบพบว่าเตียงเต็มเพราะฉะนั้นยิ่งเตียงเต็มต้องยิ่งค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชนให้มากที่สุดโดยเร่งตรวจเชิงรุกในชุมชนด้วยชุดตรวจ ATK แล้วแยกกักตัวด้วยรูปแบบ เอช ไอ และ ซี ไอ และการให้ยาฟาวิพิราเวียร์รักษาอย่างรวดเร็วโดยหากพบว่าผลเป็นลบ negative จะใช้วิธีการเข้าฉีดวัคซีนแบบวงแหวน หากพบว่าผลเป็นบวก positive ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาแบบ เอช ไอ และ ซี ไอ รวมถึงการให้วัคซีนเชิงรุก หากบ้านไหนยังไม่มีการฉีดวัคซีนให้ผูกธงขาวไว้หน้าบ้าน จะมีทีมไปฉีดวัคซีนให้ถึงบ้าน ด้านนายกรัฐมนตรีประชุมการบริหารจัดการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เตรียมความพร้อมของหอผู้ป่วยเฉพาะกิจหรือ Hospital และโรงพยาบาลเอกชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมการบริหารจัดการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และการเตรียมความพร้อมของหอผู้ป่วยเฉพาะกิจหรือ Hospital และโรงพยาบาลเอกชนผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom จากบ้านพักภายในกรมทหารราบมหาดเล็กรัฐราชวัลลภรักษาพระองค์ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทย นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและทีมแพทย์สาธารณสุขเข้าร่วมประชุมกับผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชน โดยที่ประชุมได้รับทราบรายงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข อนุมัติหอผู้ป่วยเฉพาะกิจหรือ Hospital ของโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง และพบว่าใน ยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาลเอกชนมีการครองเตียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาทิโรงพยาบาลธนบุรี หนึ่งพันสามร้อย เตียง โรงพยาบาลสนาม หกร้อย เตียง โรงพยาบาลวิภาราม หกร้อย เตียง โรงพยาบาลวิชัยเวช หนึ่งพันห้าร้อย เตียง โรงพยาบาลกรุงเทพ เจ็ดสิบเอ็ด เตียง โรงพยาบาลปิยเวช สามพัน เตียง โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย สองพันสองร้อย เตียง โรงพยาบาลลาดพร้าว เจ็ดร้อย เตียง ทั้งหมดดังกล่าวใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่ชวนตรวจเยี่ยมการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขในสภาคัดกรองเข้มข้น ยันกรอบถกพรบงบวาระ สองถึงสาม ยังคงเป็น สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและคณะผู้บริหารสำนักงานตรวจเยี่ยมและสังเกตการการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะอนุกรรมาธิการและผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นการตรวจคัดกรองครั้งที่สองด้วยวิธีการตรวจแบบ Rapid Antigen Test ตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมาธิการงบประมาณดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยความปลอดภัยอย่างสูงสุด เนื่องจากการประชุมพิจารณางบประมาณมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการพิจารณางบประมาณแผ่นดิน ซึ่งงบประมาณจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในขณะนี้ สภาผู้แทนราษฎรในฐานะสถาบันนิติบัญญัติและเป็นตัวแทนของประชาชน จึงต้องเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยคณะกรรมาธิการจะพิจารณาร่างพรบงบประมาณให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ สิบแปด สิงหาคม และมีกำหนดประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบดังกล่าวในวาระที่ สอง และ สาม วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ เพื่อเร่งผลักดันงบประมาณไปสู่ประชาชนให้เร็วที่สุด อันจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาความยากลำบาก และความเดือดร้อนให้ประชาชนต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.